มาแล้วค่ะ ข่าวที่ติด ทวิตเตอร์ นะคะ ตอนนี้มาแรงมากเมื่อ ณเดชน์นะคะ ได้ขอยาญ่าแต่งงานค่ะ ความรักที่สุกงอมรอคอยมา สิบเอ็ด ปีนะคะ ซึ่งนานมากแฟนคลับก็รุ้น ว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีข่าวดี ณ วันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้ค่ะ ณเดชน์ได้ขอยาญ่าแต่งงานแล้วด้วยแหวนเพชรเม็ดโตเลยค่ะโดยณเดชน์กล่าวว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะเขาเป็นคนโชคดีที่มีผู้หญิงคนนี้ อยู่ในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับหรือว่าคนที่ลุ้นนะคะ ตอนนี้ก็สบายใจได้เลยค่ะ คู่นี้เตรียมวางแผนแต่งงานกันต่อไปแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีบรรยากาศคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของทั้งคู่นะคะ ช่วงขอแต่งงานกันมาให้ชมกันค่ะ ชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
I got you. I got everything. I've